สวัสดีครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกันเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ มีงานมานำเสนออยู่2เล่มนะครับ เป็นงานว่างนะครับ เป็นงาน ที่ทำขึ้นมาใหม่นะครับ เป็นมีดมาเชเต้นะครับ ขนาด 12 นิ้วพร้อมซองไข่เด็กนะครับ ตัวนี้เป็นงานสเปคใหม่นะครับ ที่ทำออกมาเป็นงานเหล็กผานไถนะครับ น้ำหนัก ดีนะครับ พร้อมซองไข่เด็ก เล่มนี้ ปกติจะเป็น ช่างวัดจะทำเป็นซองอัดหนังแท้นะครับ แต่ว่าเล่มนี้เป็น ทำเป็นด้ามไม้พยุงนะครับ ก็จะ สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองมาชมเล่มจริงกันนะครับ นี่นะครับ เล่มนี้เป็นงานว่างนะครับ ขนาดใบมีด 12 นิ้วนะครับ สินค้าพร้อมส่งนะครับ ด้ามไม้พยุงนะครับ ลายสวยงามนะครับ เล่มนี้ไม่ได้ตอกหมุดนะครับ จะเป็นการใส่น็อตนะครับ ใส่น็อต2ตัวนะครับ ขัน ได้แน่นแล้วก็ได้เนียนกว่าตอกหมุดธรรมดานะครับ นี่นะครับ เข้าด้ามเนียนๆนะครับ พร้อม safeguard นะครับ นี่นะครับ ความยาวแล้วก็น้ำหนักนี่ น่าจะใช้งานได้ดีพอสมควรนะครับ ใช้งานหนักๆได้นะครับ ทุกเล่ม งานมีประกันให้นะครับ คมแตกคมบิ่นก็สามารถส่งมา ช่างวัดก็จะดูแลให้ตลอดอายุการใช้งานนะครับ เล่มนี้นะครับ พร้อมซองไข่เด็กนะครับ ราคา 3,500 บาทนะครับ หากพี่ๆท่านใดสนใจก็สามารถทักทายเข้ามานะครับ สินค้าพร้อมส่งนะครับ นี่นะครับ ซองแน่นๆนะครับ ราคา 3,500 บาทนะครับ พร้อมส่งนะครับ เล่มนี้เลยนะครับ เล่มจริง แล้วก็มาดูอีกหนึ่งเล่มนะครับ จะเป็นงานมีดโบวี่นะครับ ขนาด 9 นิ้ว ขนาดใบมีด 9 นิ้วนะครับ พร้อมซองไข่เด็ก นี่นะครับ เล่มนี้ราคา 2,800 บาทนะครับ มีงานพร้อมส่งเหมือนกันนะครับ เป็นงานว่างนะครับ เล่มนี้จะเป็นงานด้ามประกบฟูลแทงนะครับ ขนาดความยาวของใบมีดนี่ 9 นิ้วนะครับ พร้อมซองไคเด็กราคา 2,800 บาทนะครับ งานว่างพร้อมส่งหากพี่ๆท่านใดสนใจก็ทักทายเข้ามาได้เลยนะครับ งาน2เล่มนะครับเป็นงานมีดมาเชเต้แล้วก็มีด โบวีนะครับงาน เสร็จเรียบร้อยพร้อมส่งนะครับจำนวน2เล่ม แล้วก็วันนี้ก็จะ มีงานมีดครัวนะครับขนาดเล็กๆนะครับราคา650 บาทนะครับ ไม่มีซองนะครับจะเป็นมีดครัวขนาด7นิ้วนะครับด้าม แปดเหลี่ยมทรงเดบะนะครับ สันหนา4 มิลนะครับ หากพี่ๆท่านใดสนใจก็สามารถสั่งทำได้นะครับในราคา650 บาทนะครับพร้อมส่งไม่มีซองนะครับงานสเปคนี้สั่งเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาลองทดสอบคมกันดูนะครับ2เล่มนี้ว่าความคมจะอยู่ประมาณไหนนะครับ มาลองตัดขวดดูนะครับ เล่มแรก ผ่านไปนะครับ ดูเล่มที่2นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมาลอง ตัด กระดาษดูนะครับ นี่นะครับก็คมก็จะเปิดให้ หวานๆประมาณนี้นะครับ นี่นะครับงานสเปคนี้ราคา650 บาทนะครับ หากสนใจทักทายเข้ามาสั่งทำได้นะครับ เป็นงานเหล็กแหนบนะครับตีขึ้นรูปด้วยความร้อนนะครับ ด้าม ไม้ประดู่นะครับ สำหรับวันนี้ก็คงจะลากันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวช่างวัดจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับหากสนใจงานก็ ทักทายสอบถามเข้ามานะครับ ก็ สำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์เพื่อเป็น กำลังใจให้ช่างวัดด้วยนะครับจะได้มีผลงาน มีดแล้วก็งานซอง สวยๆออกมาให้ได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับก็ลากันไปก่อนขอบคุณ สำหรับท่านที่ กดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ช่างวัดมาโดยตลอดนะครับลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ